เยี่ยมไปเลย
ไปอีเวนต์กัน
ชื่อดาด้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตึงตึง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยเหมือนโฮโลแกรมเลย อย่างชอบอ่ะ เป็นการฉายโปรเจคเตอร์ผ่านน้ำนะครับ อย่างเฟี้ยว โอ้ยังมาอยู่นี่ด้วย โคตรอลัง คือเหมือนมันลอยอยู่จริงๆอะนะ เย็ด เย็ด
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโชว์สุดอลังการของเรา
ยืนดูจบป่ะเมื่อกี้
จบ
เป็นไง
ให้พวกเราได้ทราบค่ะ
ดีมากเลย อยากให้มีทุกวันเลยครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวเข้าสู่ Open House ของจริงนะครับ เจอกัน เฮ้ย พี่อ้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Open House BU นะครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่อ้ำได้มาถ่ายจากโอ้โหตั้งแต่เปิดช่องมาเป็นคลิปที่2ที่เปิดช่องใช่ป่ะแล้วก็มาอีกคลิปเมื่อปีที่แล้วนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มาถ่ายในปีนี้นะครับน้องๆเยอะมากนะครับในปีนี้เมื่อกี้ผมได้เข้าไปในงานข้างในมาเดี๋ยวเราจะ insert ภาพแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตากล้องไม่มาไงขอโทษ <laughs> แล้วผมมาก็เข้านั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูดไฟล์มาแล้วกันนะเอาทุกคนดูพร้อมๆกันนะครับ อยู่ข้างในเวทีหลังนิเทศครับถ่ายแนวตั้งด้วยเอาเซ่
ก็มาดิครับ
มิติใหม่จะขึ้นไปถ่าย lip sync lip song ตอนนั้นผมไม่น่าจะได้ถ่ายคลิปไว้นะครับเพราะว่า
ก็คือเขาไม่ให้เล่น
ห้ามเล่นโทรศัพท์แต่เดี๋ยวผมจะเก็บ insert แทน insert เก็บไว้แล้วไปใส่ให้ดูแล้วกันนะบรรยากาศยังไงโอเคไหมเจอกัน ขอที ดีนะ
และนี่คือรายการ Lip Sync Lip Song ค่ะและบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้เราทั้งสองคนจะพาทุกท่านมุ่งหน้าสู่ area แห่งความมันอย่างแน่นอนค่ะคุณบี commentator ของเรานะคะไม่ได้มาแค่หนึ่งค่ะ
โอ้โหมากี่คนครับวันนี้
มากัน4คนและแพ็คทีมกันมาเลย
โอ้โห
บอกได้เลยค่ะว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่มียอดติดตาม on YouTube มากกว่า 100,000 คนเลย
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ The Gang AUM_CCP ค่ะ
เพียงได้รอยยิ้ม
ข้างหน้าเลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่ต้องมาคิดอะไรให้วุ่นวาย กับฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอาร์ตค่ะ คุณจอนค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยยังดัง
อ้ำนะครับอ้ำ
แบงค์นะครับ
แบงค์ค่ะโอ้เรียกได้ว่า
ให้กำลังใจลูกทีมก่อนนะฮะ
รู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเลิกรายการไปทำความรู้จักกันหลังเวทีนะฮะ
อาจจะได้เป็น อย่ารอช้าครับผมเชิญทีมแรกขึ้นบนเวทีเลยครับไปพบกับทีมดาวคะนอง
สนุกมากปีนี้สนุกมากแล้ววันนี้เราจะพาเดินดูให้หมดเลยนะครับอาจจะไม่หมดหรอกแต่เดินดูเรื่อยๆเนาะก็น่าจะสองสาวเป็นหลักแหละเหมือนเดิม <laughs> สำหรับใครที่เจอผมถ่ายรูปลง story tag ด้วย AUMOMG นะครับปีหน้ามากันด้วยนะครับ3วันเลยอันนี้จัดกัน3วัน29 30 31แต่ว่าลงคลิปน่าจะลงวันที่1แล้วก็คือไม่ทันแล้วก็ดูไว้เผื่อปีหน้ามาเนาะมาเจอกัน
จอนครับผมเมื่อกี้ไปถ่ายรายการมานะฮะ
นี่ได้รูปด้วย ไม่มีผมขอดูรูปหน่อยฮะ
แอคท่าเดียววันนี้จอนแอคท่าเดียววันนี้
นี่เลย โอ้โห ของอ้ำ ไม่อันนี้เขาวาดมาก็คือดีแหละกูรู้สึกดีที่เขาวาดให้เว้ย
อยากถ่ายรายการในการสนุกอ่ะสนุกอ่ะ
เออสนุกเมื่อกี้สนุกมากเขาบอกว่าห้ามพูดคำหยาบเมื่อกี้ยับ ตั้งแต่ประโยคแรกที่กูจะพูดเลยใช่ไหมคือคนอื่นเขาพูดเบาไมค์เขาเบากันไปหมดเลยเว้ยแบบเขาต้องติดปากเขาพูดเบามากกูมากูติดปากสวัสดีครับเอ้าเหี้ยดังคนเดียวเลย
คุณจอนค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยยังดัง คำแรกมากูคำขึ้นแล้วไอ้มาแล้วคือสนุกสนุกเลยสนุกลีน่า โสดไหมครับโสดไหมครับ ไปอีเวนต์กัน ปีนี้มีดาราและเน็ตไอดอลมาเยอะมากสำหรับของเทพเพราะว่าเขาอยู่นี่กันเยอะเนาะดีมากอ่ะ
คุณดูหน้าคุณน้าดิ
วันนี้นะครับเราจะไม่ส่องสาวแต่เราจะเดินเข้าไปถ่ายเลยว้าว อุ้ย
นะครับผมและในรอบที่4นะครับรอบตอนเที่ยงนะครับผมเที่ยงตรงนะครับที่โยชิ
มาแต่ตัวกล้องไม่มา น้องชื่ออะไรครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากสเปน
ครับผม Open House สนุกนะมาแล้วนะครับ แค่นี้เลย หาอีก
ใจเย็นมึงอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนเพื่อน
ใช่ปะวะ
เมื่อเราสบตา เหมือนว่าจะรู้
ไปด้วย เขาเรียกชื่อกูทีเรียกชื่ออาร์ที เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวกูวนกลับมาอีเวนต์เดี๋ยวไปตึกคณะก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เข้าคณะตัวเองเลย
ไม่ใช่
ว่างไหมครับขอนิดนึงได้ไหมครับสวัสดีครับชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อดาดา
มี IG ไหมครับ เอ้าเหรอ ครับผมเป็นอยู่ม.อะไรครับ 5อ๋ออีก2 ปีก็จะมานี่ใช่ไหมครับมาดูไว้ก่อนสนใจคณะไหนครับ
ธุรกิจการบิน
โอเคครับเจอกันนะครับมาครับ
ขอไฟที
เวิร์กช็อปเต้นและเวิร์กช็อปถ่ายรูป headshot ต่อที่ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ
มาสมัครเลยนะครับเฮ้ยทำหน้าที่ได้ดีเพื่อน
ว่าไปตึกคณะเหอะ
กูดูน่ากลัวแล้วตอนนี้กูดูน่ากลัวแล้ว
เฮ้ยพูดถึงเมียไอ้เหี้ย ว้ายไอ้เจ้า ขอร้อง
เพื่อนอะไร
พูดถึงเมียเหี้ย
อร่อยกูทีไอ้เหี้ย
ยอกยอกยอก
ดีใช่ไหมแม่
ถือว่าดีเลย
สวัสดี
คุยด้วยนิดนึงได้ไหมฮะรู้จักไหมครับ ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราได้รู้จักกัน ติดเต้นพี่ชื่ออาร์มน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อได้
ฮะ
ชื่อได้
ได้
สกาย
สกายมีว้าไหมครับทั้งสองคนเลยครับ IG
มี IG
เลชา.S
โอเคเดี๋ยวไป search เอาแล้วกันยังไงสิ
GUI_JUNGI
มาจากไหนกันครับเนี่ย
ราวีบางเขน
ไม่ใช่ราชินีบน ราชินีบน
ราวีบางเขน
เป็นหญิงล้วนนี้
ล้อเล่นค่ะ
ได้ไง วันนี้คนยังน้อยเพราะว่ามันวันที่ 29 เป็นวันแรก แล้วก็เป็นวันพฤหัสเด็กอ่ะจะไม่ค่อยมาในวันนี้ แต่ว่าจะมาวันเสาร์กันเยอะก็คือวันที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนั่นแหละวันที่ 31 มินนี่มาด้วยที่ตึกคณะเราคิง
นะ
ฝากเก็บนักเรียนเด็กเสื้อฝากไปทักทายเขาหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ขอโทษนะครับทักทายหน่อยครับทักทายกล้องหน่อยได้ไหมชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพีค่ะ
ครับมาจากโรงเรียนไหนครับ
เบญจมาราชาลัยค่ะ
เบญจมาราชาลัย
ไม่เอาไม่อยากอยู่ในช่องเขา
เฮ้ยพิธีกรมาแล้วขอไอจีน้องหน่อยเปิดวาร์ปน้องหน่อย
เปิดวาร์ปหน่อยครับเปิดวาร์ปหน่อย
ที3ตัว
มันจำยาก เอาไปครับอ่ะ
เอ้าแล้วคนดูอะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูไงมันจะได้ง่ายๆสะดวก
โอเคครับครับผมครับ
ดูให้ดีโอ้ยไม่ทิ่มตาปัง ไปเลย
ใครที่เพิ่งมาใหม่ใครสนใจ EDM เกี่ยวกับเพลงโปรดิวเซอร์เพลงแต่งเพลงไหมคะ
บรรยากาศตึกคณะเราเนาะประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูสตู1กับสตู2ดูสตู1ก่อนแล้วกันนะว่ากันเนาะอันนี้เกี่ยวกับอะไรครับสตูนี้
เป็นกองถ่ายจำลองกองถ่าย
จำลองกองถ่ายเข้าไปดูกัน
ตำแหน่ง sound record เนี่ยมีหน้าที่อะไร
อันนี้เป็นสตูที่ใหญ่ที่สุดในของฟิล์ม ข้างหน้าชัดก็เยอะแล้วครับ
ผมพอใจแล้วระหว่างนี้ก็สามารถเล่นกับรางวัลของพี่ได้ครับรางวัลก้าถือให้เพื่อน
กลับใช่ไหมเขาจะนั่งดูทุกๆกล้องว่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้เป็นยังไง
นี่เป็นจอ
โอเคพร้อมยังฮะ sound กล้อง สุดยอด and action การมาโอเคไปกันมาแล้ว ยังไงต่อ กระดึ๊บ โอ้ กระดึ๊บ กระดึ๊บ กระดึ๊บกระดึ๊บแล้ว
โอ้โหครับชอบมากเลยครับ
ชอบมากเลย
ชอบครับชอบครับโอ้โห ผมชอบมากเลยนะผมว่าน้องๆพวกนี้มีคุณภาพกว่าทีมงานผมอีกผมว่าน้องๆน่าจะมาเรียนที่คณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์และกล้องก็ไม่เข้าที่หน้าผมอีกรอบ
นะครับ
อะไรอะ
ไฟเสีย
อะไรเนี่ยนะ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยเรียกกันโวยวายทำไมเนี่ยเฮ้ยไฟ
เสียไฟเป็นไรวะ
นี่เมื่อกี้ผมให้เขาไหว้แล้วนะผมบอก
จริงๆผมไหว้
คุณอย่ามางั้นผมบอกให้คุณไหว้คุณไหว้คุณก็ไม่ไหว้
ก็ผมไหว้แล้วไง
ไหนบอกนักแสดงมาช้านี่ไง อย่างเหมือนเนี่ยอย่างเหมือนแต่งเอฟเฟกต์มาอย่างดีเลย
คุณจรัสแสงอันนี้ไม่ใช่ผีที่เราเซตนะครับ
เอ้ยอย่ามาอำผมนักแสดงใช่ปะ
ไม่ใช่
นักแสดงใช่ปะ
คุณจรัสแสง
นักแสดงอย่ามาอำผม
ไป
ขอบคุณสำหรับโชว์ผีจ๋าหนีฉันไปไหนนะจ๊ะ
เชี่ย
สนุกกันไหมครับ
ซูมเข้าไปดูกัน
ชอบไหมชอบไหม ถ้าอยากเก่งหรืออยาก
ชอบว่ะภายในสตูหนึ่งจะเป็นแบบนี้สตูสองไม่แน่ใจสตูสามเป็น visual effect ถ้าใครมาก็มาเดินดูได้นะครับ
เพราะอุปกรณ์ที่เราใช้นี่ใกล้เคียงกับสากลที่เขาใช้งานกัน
อ๋อนี่คือ ARRI Alexa ใช่ไหมฮะ
ARRI Alexa คืออะไรวะ
แล้วไอ้พวกเนี้ยมันมีการถ่ายเนี่ยมันยากยากนะ
เราใช้กล้องทั่วไป
นอกจากนั้นมองเห็นมีกล้องเลน
เรา
พวกอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยราคาก็ไม่ใช่น้อยๆด้วย
ที่ตั้งอยู่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ3 ล้านบาท ประมาณ
สตูหนึ่งมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเดินออกไปดูคณะอื่นกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะเบื่อเอานะไป
เดี๋ยวหนูไปคณะพี่ได้ไหมอ่ะเข้าได้ไหม
ได้เดินได้หมดเลย นี่น้อง Holly holland นะครับฮอลลี่อยู่คณะอะไรนะ
สาขา Innovative Media Production ค่ะ
ข้างบนล่ะมันมีอะไรแบบมาโชว์อะไรบ้าง
แล้วนะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมีแบบว่าให้เล่นแบบ VR อะไรอย่างนี้แล้วก็ มีอะไรวะไม่รู้อะตัด มีเยอะแยะหลากหลายให้น้องๆคนไปดูนะคะทั้งคณะพี่ๆแนะนำคณะดีกันหมดเลยพี่ๆ friendly อาจารย์ friendly ทุกอย่างดีหมดเลยขึ้นไปค่ะ
น้องฮอลลี่ก็ friendly ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
friendly แล้วโสดไหมครับ โสดใช่ไหมครับมีคนคุยไหมครับ ไม่มีเพราะว่า
โสด
แล้วเพราะว่า
ไม่มี
ขยี้มันลึกๆ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่โสดแล้วไม่โสดแล้ว ผมจอง ถ่ายเลยเข้าไปทักทาย
ทักทายกล้องหน่อยครับขอไม่ได้มาเลย แจกไอจีหน่อยได้ไหมครับ
DUTHMEWMILL ค่ะ
ขอบคุณมากครับได้แล้ว
เขาดูแบบว่า active นะ
กูเหนื่อยวะเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
มีใครรู้จักพี่อ้ำ CCP ไหมหน่อยค่ะพี่อ้ำ CCP ค่ะ พี่อ้ำน้องบอกว่าขอเห็นหน้าหน่อยอยากถ่ายแล้วลง story tag พี่อ้ำ
แต่เข้าแล้วครับแถวมันยาวมากเลย คนที่รอในเต็นท์ทั้งหมดอ่ะคือคนที่จะมาต่อตรงนี้อีกทีนึงคุณจะเป็นลมข้างในไหมเนี่ยข้างหลังก็พกพัดลมมือถือไม่ก็อะไรที่พัดได้มา จะไปไหนอะ เราเด็กยอบอเหรอครับ ยอบอหมดเลยฮะ ยอบอเหมือนกันฮะ พี่อ้ำเองครับจบจากยอบอเหมือนกันอยู่ข้างในสตูอีเวนต์นะครับเจอรุ่นน้องที่โรงเรียนน่ารักมากน่ารักปะเห็นปะ อู้ใกล้แล้ว เอาละเว้ย ล่าสุดกูโดนลิขสิทธิ์ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปไปไป
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันจะอยู่ในคุก ความรักใจมันเจอ ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยไปธนาคารเท่าไหร่ เงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไป โอ้ย พูดเลย แม่เอ้ย แบงค์พักแล้วเหรอเหนื่อย โอ้โหปังมาก เฮ้ยกูว่าเขาล่มกันดีกว่า
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ มอะไรนะครับ
ม.4 ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออินดี้ค่ะ
มีความสนใจอยากจะเรียนที่นี่ไหมครับ คณะอะไรครับ
นิเทศค่ะ
พี่ว่าน้องดูแล้วเหมาะกับดิจิตอลมีเดียมากเลยครับ
ดูหน้าน้องดิ
ฝากวาร์ปไว้หน่อยได้ไหมครับ
_in.indie
จำยากครับนะครับ พิมพ์เท่าไหร่ครับ
แล้วก็แปะไว้ตรงนี้
เราจะแปะไว้ให้นะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ สภาพของเราตอนนี้ล้าเหลือเกิน ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ คือเอาความจริงใช่ปะตอนแรกเรากะจะแบบแวะไปตรงวิศวะบ้างไปถ่ายตรงการบินบ้างให้ดู ไม่น่าไหววะสิ่งที่เราไปมาแค่ 3 ที่เองมั้งอ๋อเมื่อเช้าออกรายการ 1 จุด แล้วก็อีเวนต์1จุดตึกฟิล์ม1จุด3ที่เหนื่อยมากดูหน้าดิ อุ้ยเชี่ยจริง ๆ แล้วอะถ้าคนคนหนึ่งอะมา Open House อะมอกรุงเทพอะคนคนหนึ่งไม่สามารถดูหมดได้ภายในวันเดียว ต้องมาอย่างน้อย2-3 วันถึงจะดูหมดแล้วแต่คนเลยนะถ้าสะดวกไหนก็มา แต่ว่าตัวผมอะไม่ไหวแล้ว คลิปในวันนี้น่าจะจบแค่ตรงนี้ แต่จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราอะอาจจะไม่ได้เน้น Open House เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะไปถ่ายข้างหน้าเป็นคอนเทนต์อื่นแต่ถ่ายใน Open House เนาะคลิปต่อจากนี้แหละต่อกันเลยเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ Open House BU ปีนี้ก็ใครได้มาแล้วมีประสบการณ์ดีๆก็คอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาปีหน้าลองมาดูนะครับสนุกมากไว้เจอกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe และแชร์นะเฮ้ยก่อนไปเราส่องสาวกันยืนเลย
ก็นะครับทักทายกล้องหน่อยได้ไหมครับ ขอ mini heart หน่อย โอเคครับขอบคุณครับ ปรบมือให้กล้องหน่อยได้ไหม ขอ IG ได้ไหมครับผม ไม่มีอะครับ เอาโอเคครับ
ไม่มีไม่ให้
ปิดแล้วใช่ไหม
เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้วป่ะไม่ต้องมาคิดอะไรให้วุ่นวายแค่ลองอยู่กับฉันเวลาที่เธอนั้นไม่มีใคร ไม่มีคนเข้าใจแต่เธอรู้ไหมฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอ